จะพามาเปิดคำทำนายนางสงกรานต์ ปี 2565 กันค่ะ คำทำนายปีนี้นางสงกรานต์ชื่อว่า กิริณีเทวี นางสงกรานต์ พืชผลอาจเสียหายเหตุธัญญาหารวิบัติ นางสงกรานต์ปีนี้ทรงนามว่า กิริณีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑา ทรงช้างเป็นพาหนะ คำทำนายเกณฑ์ธัญญาหารวิบัติ ข้าวกล้าในนาจะเกิดด้วงและแมลง เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีไฟทำให้น้ำน้อย วันที่ 31 มีนาคม อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดเผยว่า ได้จัดทำภาพวาดนางสงกรานต์ประจำปี 2565 พร้อมเผยแพร่ประกาศสงกรานต์ของฝ่ายโหราพราหมณ์ กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังดังนี้ ปีขาน ผีเสื้อผู้หญิงธาตุไม้ เป็นปกติมาศทางจันทรคติ นางสงกรานต์ทรงนามว่ากิริณีเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑา ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอ พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาเหนือหลังกุญชร คือช้างนั่นเอง เป็นพาหนะ เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น 1384 ปีนี้วันพุธเป็นวันธงชัย วันอังคารเป็นอธิบดี วันอังคารเป็นอุบาท วันพฤหัสเป็นโลกาวินาศ ปีนี้วันอาทิตย์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 400 ห่า ฝนในโลกมนุษย์ 40 ห่า ตกในมหาสมุทร 80 ห่า ตกในป่าหิมพานต์ 120 ห่า ตกในเขาจักรวาล 160 ห่า นาคในน้ำ 4 ตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ 2 ชื่อวิบัติ ข้าวกล้าในภูมินาจะเกิดกิมิขาด ด้วงและแมลงจะได้ผลกึ่งเสียกึ่ง น้ำน้อย ค่ะ ปีนี้ก็มีเท่านี้นะคะ จะเป็นยังไง จะน้อยหรือมากอะไร ก็ต้องดูกันต่อไปเนาะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ